สวัสดีครับ pick a card EP นี้ครับใครคือคนที่ใช่ของคุณนะครับสำหรับคนที่เลือกกองแรกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จับมา5ใบ ใครคือคนที่ใช่ของคุณกองหนึ่งนะครับ 1 2 3 4 5ใบแรก The Death โอ้โห9ไม้เท้านะครับ9เหรียญ10ดาบแล้วก็10ไม้เท้านะครับ คุณที่ใช่ของคุณยังมาไม่ถึงนะครับคนที่คิดว่า เข้ามาแล้วก็ยังไม่ใช่นะครับหรือคนที่กำลังจะเข้ามาก็ยังไม่พอสมควรคือเรียกว่า คุณยังต้องอยู่เหมือนคนโสดคือคุณยังต้องอยู่คนเดียวก่อนนะครับคนที่ใช่ยังมาไม่ถึงนะครับผม เนี่ย นะครับ เขาเรียกว่าเหมือนแบบสถานการณ์ช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างแย่แล้วไม่ต้องการจะเปิดรับใครนะครับคนที่เลือกกองที่1เนี่ย แล้วจะมาไหม น่าจะ คือไม่จะผ่านช่วงชีวิตมาอย่างหนึ่งแล้วนะครับถึงจะได้เจอแต่คุณก็รู้สึกว่า The World เนี่ยหมายถึงว่าช่วงนี้มันยังเข้าใจได้มันปลงได้ครับเพราะว่า ไม่มีก็ไม่ตายนะครับสำหรับกองที่1นะอันนี้คือกองที่1นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับกองที่2นะครับใครคือคนที่ใช่ของคุณ จับกันเลย โอเค ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บโอเคครับ ดูกัน5ใบนะครับ อายุเท่าๆกันนะครับเป็นวัยหนุ่ม พบเจอกันทางออนไลน์ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมุทะลุดุดันนะคือว่าคุณเป็นน้ำเขาเป็นไฟคุณ ใจเย็นเขาใจร้อนแน่นอนครับเพราะว่าในออฟสวอตนะครับการแก้ปัญหาเก่งนะครับและคุณจะต้องเป็นคนควบคุมเขาคุณเป็นผู้นำเขานะครับสำหรับ ลักษณะคนแบบนี้นะครับ แต่ จะใช้คำว่า เริ่มต้นด้วยความเป็นเพื่อนนะครับเริ่มต้นด้วยความแบบสนิทชิดเชื้อกันก่อนเริ่มต้นด้วยการให้คำปรึกษากัน จนมาเป็นคู่จริง ดูซิ โอ้โหแล้วเขาจะเข้ามาเหมือนกับว่าโชคชะตาพาเขาเข้ามาแล้วเขาจะนำความรู้สึกที่ดีให้คุณเข้ามาครับแล้วอีกนานไหม คุณโดดเด่นสักขนาดนี้นะครับไม่นานนะครับเดอะสตาร์ขึ้นมาเร็วๆนี้นะครับคุณจะได้เจอคนที่ใช่นะ โอเคกองที่2ไปกองที่3นะครับสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะครับมาดูกัน กองที่3จะเป็นอย่างไรเนาะ โอเค ปุ๊บปุ๊บ 2 3 4 5กองที่3นะครับ Knight of Swords 6เหรียญเป็นคนที่ค่อนข้างแก้ปัญหาเก่ง ใจบุญสุนทานนะ คือค่อนข้างจะแบบเมตตาสงสารคนเยอะนะครับแล้วก็เป็นคนที่ active นะครับทำงานมากกว่า 2-3 อย่างแน่นอนนะคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยคือคุณจะเจอเขาแบบ คือเขาเป็นคนเจ้าโปรเจกต์อีกอย่างหนึ่งทำจริงด้วยนะครับ แต่เหมือนกับว่า คุณก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับเหมือนเขาจะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องการเงินของคุณนะ แล้ว8ไม้เท้าก็ยังยืนยันว่าเขาสามารถ พูดผิดนะ7ไม้เท้าเขาจะเข้ามาช่วยคุณจัดการปัญหาหรือมาช่วยเข้ามาแก้ไขนะ ในสิ่งที่คุณขาดตกบกพร่องนะครับคนที่ใช่ของคุณนะ แล้วอาจจะเป็นคนที่มาจากข้ามน้ำข้ามทะเลหรือจังหวัดที่เป็นทะเลนะครับกองที่3นะโอเคจบ ต่อไปครับสวัสดีครับกองสุดท้ายกองที่4นะครับใครคือคนที่ใช่ของคุณ มาดูกัน1 2 3 4 5โอเค เดี๋ยวดูกันนะครับ7เหรียญ เอา เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับ Nine of Cups แปลว่ากัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน6เหรียญเนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเกื้อหนุนจากความเป็นเพื่อนกัน6ดาบ และเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะอายุเยอะกว่าคุณพอสมควรครับเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนจากความเป็นคนเป็นที่ปรึกษาเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ครับ ใบนี้นะครับของที่สี่ขึ้นแล้วแนวโน้มจะดีขึ้นไหมจับมา โอ้ ช่วงนี้เหมือนยังต้องนิ่งๆกันอยู่นะ อย่าเพิ่งไปบอกอะไรมาก แต่อยู่ด้วยกันแล้วมีความมั่นคงแน่นอนครับนะครับ มีความมั่นคงหมายถึงความรักที่มั่นคงนะครับ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่แต่คือมันจูนกันติดนะถามว่าเป็นคู่ที่จูนกันติดเลย นะ แล้วคุณเนี่ยมีความเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงนะมีมุกหยอกขำๆกันด้วยเพราะฉะนั้นดูแล้วความรักนี้มันเป็นความรักที่ perfect ที่สุดนะครับคนที่ใช่ของคุณจะลักษณะประมาณนี้นะครับโอเคจบคำพยากรณ์ครับขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเนาะสวัสดีครับ